ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงสา ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางเรนูวิมละบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมการอ่าน สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจัดทำคู่มือส่งเสริมการอ่าน สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ ห้องประชุมจามจุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอเวียงสา ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต การใช้แอปพลิเคชัน เอ็น พี ซี เอส ให้กับนักศึกษา ตามโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ และเพิ่มทักษะอาชีพ ณ ห้องประชุมสกร ระดับอำเภอเวียงสา วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปงสนุก ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอเวียงสา เทศบาลตำบลกลางเวียง ผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านปงสนุก วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมจัดกิจกรรมสกรส่งความสุขให้น้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านห้วยเหล่า ตำบลเชียงของ อำเภอนาน้อย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเวียงสาและหน่วยจัดการเรียนรู้ในสังกัดสกรระดับอำเภอเวียงสา ร่วมกับเทศบาลตำบลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่อำเภอเวียงสา วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จัดโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน จัดอบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเวียงสา ณ ห้องประชุมโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะบุคลากรสกรระดับอำเภอเวียงสา ร่วมงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายบรรทูลสุนทรสมบัติ นายอำเภอเวียงสา เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมโรงเรียนศรีเวียงสาวิทยาคาร วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดแสดงผลงานฐานการเรียนรู้ วงล้อสร้างสรรค์ ณ บ้านร้องเย็นหมู่ สิบสอง ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมดำเนินการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด เดินรณรงค์เคาะประตูบ้านแจกแผ่นพับ เพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งให้กับประชาชนในพื้นที่ทุกตำบลในอำเภอเวียงสา วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมพิจารณา คัดเลือกผู้แทนภาคีเครือข่าย ในคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดน่าน ณ ห้องประชุมจามจุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดน่าน โดยมีนายบรรจงขุนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในการคัดเลือก สอง งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงสาดำเนินโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การออกแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจได้แก่ หลักสูตรการเพาะเห็ดขอนขาวในขอนไม้ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลขึ่ง หลักสูตรการทำน้ำพริกเห็ดและหลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้านางรม ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทุ่งสีทอง หลักสูตรการทำโคมล้านนา ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลตาลชุม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรช่างไฟฟ้าเบื้องต้น โดยศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลน้ำปั้ว ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลจอมจันทร์ ดำเนินการณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลน้ำปั้ว และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลซ่าน ร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลขึ่ง ดำเนินการณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลซ่านนายยุทธจักรสายทอง ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอภูเพียง เข้ารับคำแนะนำ การขับเคลื่อนฐานการเรียนรู้ เพื่อเตรียมรับการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ สาม งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงสาผู้บริหารและคณะครูได้มีการประชุมวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูร่วมประชุมติดตามคุณภาพการส่งเสริมการเรียนรู้และประชุมผู้บริหารสกรระดับอำเภอ ข้าราชการหัวหน้ากลุ่มงานและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่านประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านระบบออนไลน์ Microsoft Teams ณ ห้องประชุม สกรระดับอำเภอเวียงสา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงสา ได้จัดกิจกรรมการพบกลุ่มนักศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา และดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงทุกแห่งในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงการนักศึกษายุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งเป็น ห้า โซน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้ ทักษะ และความตระหนักในเรื่องสุขภาพ นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสกรระดับอำเภอเวียงสาเข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ทำหน้าที่นิเทศสกรเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตณสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่านระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านเศรษฐกิจพอเพียงสู่ครัวเรือนโดยนักศึกษาได้เรียนรู้อาชีพตามฐานการเรียนรู้ ห้า ฐานได้แก่ฐานการทำปุ๋ยหมักฐานการทำแหนมเห็ดฐานการทำแหนมหมูและฐานการทำไข่เค็มเพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงานและอาชีพเพิ่มรายได้แก่ตนเองและครอบครัวพร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยรถโมบายส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สู่ชุมชนสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเวียงสาขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณค่ะ